ท่านผู้กองครับ สอบถามนิดหนึ่งครับรถตู้เขามาอะไรครับ
แล้วมาเสียค่าปรับครับ
เสียค่าปรับไม่มีใครโบกนะครับ
ฮะ
ไม่มีใครโบก ไม่มีใครโบกนะเมื่อกี้
ครับ
ทำไมมาเสียเขามีความผิดอะไรครับ สอบถามมีความรู้หน่อยครับสารวัตรครับ รถตู้เขาเข้ามาทำไมครับคนขับรถตู้
เขาปรับข้อหาอะไร
ข้อหาอะไรครับ มันไม่มีใครเรียกนะครับ
ใช้รถไม่ตรงประเภท
อ้าวแล้วไม่มีใครเรียกนี่ครับ
ไปสมัครใจมาเอง
โอ้นะครับคนขับรถตู้พลเมืองดีมากครับ ใช้รถผิดประเภทก็เดินเข้ามา ในป้อมเองครับมาจ่ายเงินค่าปรับเองครับ
จากที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
จากที่ไหน
ผมจากที่ไหนไม่ถึงอะไรครับ
หมายถึงคุณเป็นใคร
ผมเป็นประชาชนนะครับ
ขออนุญาตนะครับช่วงนี้หมด
ผมเป็นประชาชน อ๋อครับ เจ้าหน้าที่บริการประชาชนได้เยี่ยมมากครับมาปิดประตูกระจกผมครับ โทษนะครับ สอบถามนิดนึงครับ สอบถามนิดนึงพอดีสารวัตรยังคุยกับผมอยู่ครับ ผมว่าท่านเสียมารยาทไหมท่านสารวัตรกำลังคุยกับผมอยู่นะครับเมื่อกี้ท่านในดาบ เสียมารยาทมากให้เกียรติ อันนี้ผู้บังคับบัญชาท่านหน่อยครับ นี่ผู้ใหญ่ท่านนะสารวัตรนะ
ผมจะดูทีวีครับผม
มันไม่ใช่ผมเป็นประชาชนนะ
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจผมดูทีวีอยู่ผมดู
อ้าวสภ.บ้านแฮดครับผม โอ้นี่เป็นระดับสารวัตรนะครับ ดูสิครับ แล้วในดาบนี่ก็ประมาณนี้ครับ ดูพฤติกรรมนะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมแค่มาพูดคุยสอบถามความรู้นะครับธรรมดานี่เองครับผมเป็นประชาชนนะครับแล้วมาถามผมเหมือนจะเอาเรื่องเลยครับว่าคุณเป็นใคร นะครับ ท่านสารวัตรเมื่อกี้มีในรูปครับเดี๋ยวรบกวนฝ่ายรวบรวมข้อมูลนะครับ นะลองดูนะฮะท่านสารวัตรเนี่ยครับ นะครับเมื่อกี้นะครับ ท่านดาบ ท่านสารวัตรกำลังคุยกับผมอยู่ครับท่านดาบมารีบปิดประตูกระจกแล้วก็ขนาดผมพูดคุยยังจะถามว่าผมเป็นใครด้วยครับอ๋อเจ้าหน้าที่นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยครับประชาชนจะมาพูดคุยด้วยเนี่ยไม่ได้เลย อ๋อนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมหลักฐานนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับเดี๋ยวปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ อ๋อดาบใหญ่กว่าสารวัตรนะครับผมไม่รู้ครับเนี่ยฮะโอ้โหพฤติกรรมเนี่ยไม่ได้เลยครับเนี่ย นะครับ เนี่ยในดาบครับ อันนี้คือท่านสารวัตรครับ นี่ท่านสารวัตรครับ โอ้นะผมเพิ่งรู้นะครับที่นี่ในดาบนี้ ใหญ่กว่าสารวัตรครับผมกำลังคุยท่านสารวัตรกำลังคุยกับผมอยู่ครับกำลังสอบถามอยู่ ท่านในดาบนี่มาเหมือนคล้ายๆผม ยืนอยู่ตรงกระจกครับคล้ายๆปัดมือผมบอกและปิดกระจกครับ โอ้โห นะครับ นี่คือพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ครับ เดี๋ยวผมลองโทรหาผู้กำกับดูครับเดี๋ยวลองโทรหาผู้กำกับดูนะครับ โอ้สุดยอดมากสภ.บ้านแฮดครับผมแค่มาถามขอความรู้แค่นั้นเองครับ เอาโทรศัพท์มาหน่อย เอาโทรศัพท์มา แท็บ ในดาบพอดีกำลังคุยสารวัตรกำลังคุยอยู่เสียมารยาทมากเลยมาปัดมือกระจกแล้วปิดกระจกครับ สรุปใครใหญ่กว่าโดยตำแหน่งไม่แน่ใจ ในดาบหรือสารวัตรไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวคงได้พบกันนะครับบ้านแฮดครับผม เดี๋ยวนะครับ อยู่ในคลิปเลยครับ เมื่อกี้ผมแค่จะสอบถามนะครับ เรื่องของรถตู้ที่มาจอดนะครับว่าไม่ได้เรียกครับ ไม่ได้เรียกแต่ทำไมรถตู้มาจอดไม่มีด่านด้วยไม่ได้เรียกด้วยครับ มาจอดแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็เขาเรียกให้ไปด้านหลังแล้วเข้าไปในป้อมครับ เรียกด้านหลังแล้วเข้าไปในป้อมเมื่อกี้เบอร์โทรผู้กำกับอะไร มีในป้ายนั้นไหม
ต้องทางพิษ เน็ต อย่าเสือขึ้นไหลมานี่ อย่าเสือขึ้นอย่าเสือขึ้นมานี่เอาไปอยู่ข้างหน้ามานี่มานี่
นะครับเมื่อกี้นายดาบครับปัดมือผมออกจากกระจกทั้งที่ผมกำลังคุยกับท่านสารวัตรอยู่ ครับ ปัดมือผมออกจากกระจกแล้วก็ปิดประตูล็อกเลยครับทั้งที่ว่าสารวัตรกำลังคุยกับผมนะครับนายดาบครับ เดี๋ยวได้พบกันนะครับนายดาบ เดี๋ยวนะครับ ครั้งแรกที่ผมมามีจุดที่มีประเด็นหลายประเด็นผมก็ยังนี่นะครับเดี๋ยวผมต้องรวบรวมหลักฐานดำเนินการนะครับ ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเดี๋ยวจะแต่ดูคลิปย้อนหลังนะครับแล้วก็ จะปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะครับต่างๆนะครับรวบรวมหลักฐานคลิปก่อนแล้วก็คลิปนี้นะครับว่ามีจุดไหนยังไงบ้างนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ทำถูกก็ทำไปครับแต่ว่าถ้ามีส่วนไหนที่กระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ถูกขั้นตอนในเรื่องของการตั้งด่านนะครับก็เดี๋ยวผมต้องรวบรวมหลักฐานนะครับดำเนินการครับ นายดาบปกป้องนายอะครับประมาณนี้ผมกำลังคุยสอบถามสารวัตรนะครับว่าเรื่องรถตู้ที่มาเข้าไปเอาใบสั่งด้านในอะครับแล้วก็ไปเซ็นเนี่ย เขาผิดอะไรบอกข้อหาใช้รถผิดประเภทผมก็ถามว่าใช้รถผิดประเภทแล้วไม่มีใครโบกใครเรียกทำไมเดินเข้าไปหลังป้อมแล้วก็ไปเสียค่าปรับนะประมาณนี้นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ทำไมให้แค่ใบสั่งแล้วกลับไปอะครับ น่าจะเป็นคนคุ้นๆนะครับน่าจะเป็นคนเดียวกันจากกรณีคลิปแรกครับ ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ครับแล้วก็นายดาบเดินมาผมกำลังสนทนากับท่านสารวัตรนะครับนายดาบเดินมาปัดมือผมจากกระจกแล้วก็ ล็อกประตูนะครับผมเคาะเรียกอีกครั้งหนึ่งผมก็บอกว่าทำไมไม่มีมารยาทนะครับท่านผู้บังคับบัญชาหรือท่านสารวัตรกำลังจะคุยกับผมอยู่ นะครับแต่ทำไมนายดาบไม่มีมารยาทเลยนะครับ เหมือนในคลิปอะครับ มีประเด็นนะครับที่จะต้องปรึกษานะครับท่านผู้ใหญ่แล้วก็นักกฎหมายนะครับ ให้รวบรวมหลักฐานนะครับ นะผมมั่นใจชัวร์แน่นอนว่าต้องตั้งต่อแน่นอนครับก็เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อแล้วนะครับก็ขอบคุณ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมไลฟ์สดนะครับ นักรบขอขอบคุณนักรบด่านเถื่อนนะครับแล้วก็ท่าน FC นะป๋าเกรียงไกรใจอ่อนนะครับแล้วทุกท่านครับ นะครับก็เดี๋ยวลองไป ดูในคลิปย้อนหลังนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ